จะเป็นยังไงเมื่อกำแพงบางๆได้กลายเป็นแม่สื่อชักนำให้คนสองคนมาพบรักกัน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนัง rom-com ของทาง Netflix เรื่อง Love Divided หนังปี 2024 นำแสดงโดยไอเตนา เฟอร์นันโด กัวยา และนาตาเลีย โรดิเกรส หลังวาเลนติน่าขนย้ายเปียโนเข้ามาในห้องเช่าได้อย่างปลอดภัย ยาสาวก็เข้ามาดูสถานที่พร้อมช่วยจัดเก็บข้าวของจนได้รู้ เธอเพิ่งเลิกกับแฟนที่รวยมาก แล้วก็กำลังจะไปออดิชั่น จึงต้องฝึกซ้อมเปียโนอย่างหนัก เพียงแต่ถ้าไม่ทำงานก็จะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ยาเลยมองหางานไว้ให้แล้ว ด้านวาเลนติน่า เธอมาสมัครงานยังร้านกาแฟที่ญาติแนะนำเพราะกำลังขาดคนทว่าเจ้าของร้านก็จะไม่รับ เพราะเธอไม่เคยทำงานเสิร์ฟ แถมยังทำอาหารไม่เป็น เธอเลยรีบ present ตัวเองว่าเรียนรู้ไวและพูดภาษาจีนกับเยอรมันได้ เจ้าของร้านที่เห็นเธอพอจะมีประโยชน์เลยตกลงรับเธอไว้ครับ ด้านเดวิดขณะง่วนอยู่กับการทำผลงานเกมชิ้นใหม่ เพื่อนก็นำเสบียงมาส่ง นั่นเลยทำให้รู้ เขาไม่เคยออกไปไหนมาไหนกว่า 3 ปีแล้ว รวมถึงไม่ชอบให้ใครมาอยู่ข้างห้อง เลยจะหาทางเล่นงานคนมาอยู่ใหม่ ให้ย้ายออกเหมือนที่ผ่านมา หลังเพื่อนไม่สามารถโน้มน้าวเดวิดให้ออกจากห้องได้ก็เปลยเรื่องเงินค่าลิขสิทธิ์เกมตัวเก่าเริ่มลดน้อยลง แล้วเหมือนอยากจะพูดอะไรต่อ แต่ก็เลือกที่จะไม่พูด จากนั้นก็ขอตัวกลับไป ขณะวาเลนติน่ากำลังร้องเพลงอย่างอารมณ์ดี จู่ๆก็มีเสียงดังน่ากลัว เธอที่คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับจึงรีบโทรหาญาติ แต่เสียงนั้นก็หยุดไป เธอเลยลองเข้าไปฟังใกล้ๆ แล้วทันทีที่แนบหูกับกำแพง เสียงโหยหวนก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง เธอที่ตกใจจึงรีบหนีทันที ด้านวาเลนติน่าเมื่อไปขอค้างกับแฟนเก่า เขาก็ชวนให้เธอย้ายกลับมา แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะจะขอค้างแค่คืนเดียว เขาเลยพูดถึงเรื่องการออดิชั่น ว่าอยากให้เธอฝึกซ้อมได้เต็มที่ แล้วถ้าต้องการให้เขาช่วยคุยกับคณะกรรมการก็บอกได้เสมอ รุ่งเช้าเมื่อวาเลนติน่ากลับมาที่ห้องเช่า ก็ไปแนะนำตัวกับเพื่อนบ้านว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ พร้อมเรียบๆเคียงๆถาม เขาได้ยินเสียงแปลกๆบ้างไหม หมอนั่นเลยบอกเคยมีผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในห้องของเธอ เธอที่ได้ยินจึงรู้สึกหลอน ในขณะที่หมอนั่นก็ขำไม่หยุดพอแค่แกล้งเธอเล่น ขณะวาเลนติน่าเตรียมอาบน้ำเสียงหลอกหลอนก็ดังขึ้นอีก เธอที่หวาดกลัวเลยรวบรวมความกล้าไปทุบกำแพงทว่าเดวิดกลับยิ่งทำแรงขึ้น แล้วจังหวะที่เขาไปหยิบประแจก็พลาดทำตก แถมเจ้าเหมียวก็ดันร้อง เธอเลยถามว่านั่นใคร เขาที่คิดว่าเธอรู้แล้วเลยแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนบ้าน เธอเลยค่อยโล่งอกแต่ก็ยังสงสัย เขามาทำให้เธอกลัวทำไมกัน ด้านเดวิดเขาอธิบายให้วาเลนติน่าฟังเขาไม่ชอบที่มีเพื่อนบ้านเพราะผนังห้องบางจึงได้ยินทุกอย่างของกันและกันอีกอย่างเขากับเธอก็อยู่กันคนละตึกจึงแก้ปัญหาเรื่องผนังได้ไม่ง่ายนักที่สำคัญเขาก็ต้องการความเงียบเลยไม่ชอบที่เธอเล่นเปียโนทุกวันเธอเลยเสนอให้จัดตารางเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนกันแต่เขาก็ไม่ตกลงแถมยังอยากให้เธอย้ายออกทำให้เธอโมโหและก็ไม่ยอมเช่นกันครับขณะวาเลนติน่านอนหลับก็ต้องตกใจตื่นเพราะเดวิดลุกขึ้นมาออกกำลังกายทำให้เธอโมโหในขณะที่เขาเองจังหวะที่กำลังคำนวณอะไรได้จู่ๆเธอก็เล่นเปียโนจนเขาเสียสมาธิเลยรู้สึกโกรธมากหลังเดวิดกลั่นแกล้งวาเลนติน่าอยู่หลายวันเธอที่เริ่มจะทนไม่ไหวก็จะขอยอมแพ้ยาเลยเตือนสติจะมาถอดใจง่ายๆได้ยังไงกันพร้อมให้นึกถึงความลำบากตอนขนเปียโนขึ้นมาเธอเลยกลับมาฮึดสู้อีกครั้งเมื่อวาเลนติน่ากลับมาถึงห้องพักก็ตัดสินใจใช้เมโทรนอมหรือเครื่องเคาะจังหวะกวนประสาทเดวิดเขาที่ได้ยินเสียงนั่นตลอดทั้งวันเลยสติแตกจึงขอสงบศึกกับเธอด้านเดวิดพอเรียกวาเลนติน่ามาเจรจาก็ขอยอมแพ้แล้วตกลงเวลากันว่าเขาจะทำงานช่วงเช้าส่วนเธอซ้อมเปียโนตอนบ่ายทว่าเธอก็ขอสลับเวลาเพราะตอนบ่ายจะต้องไปทำงานตอนแรกเขาก็ไม่ยอมแต่พอเธอใช้เมโทรนอมต่อเขาก็ยอมในที่สุดเช้าวันต่อมาเมื่อวาเลนติน่าฝึกซ้อมเปียโนเดวิดก็วางมือจากการทำงานส่วนในวันรุ่งขึ้นเขาที่ได้ยินเธอเล่นเพลงท่อนหนึ่งไม่ได้ก็ออกปากวิจารณ์พร้อมดูถูกเธอไม่มีวันจะเล่นได้นั่นจึงทำให้เธอโมโหทว่ากลับเล่นได้ดีขึ้นเพราะเข้าถึงอารมณ์เพลงเมื่อวาเลนติน่ากลับมาจากทำงานก็ขอโทษเดวิดที่พูดไม่ดีเมื่อเช้าเขาเลยขอโทษเธอเช่นกันเธอที่รู้สึกดีกับเขามากขึ้นเลยชวนคุยจนรู้เขาเป็นผู้สร้างเกมและกำลังคิดค้นผลงานชิ้นใหม่ส่วนเธอนั้นกำลังจะไปออดิชั่นเป็นนักเปียโนมืออาชีพเขาเลยแซวเรื่องที่เธอเสียงดีแถมยังแต่งเพลงเก่งจึงไม่เข้าใจทำไมถึงไม่ไปเป็นนักร้องแล้วเล่นดนตรีพร้อมกันเธอเลยบอกเพราะแฟนเก่าซึ่งเป็นวาทยากรวงออเคสตราที่มีชื่อเสียงเคยบอกเธอถ้าอยากไปถึงจุดสูงสุดก็ต้องมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายเดียวเธอเลยทำตามคำแนะนำนั้นหลังวาเลนติน่ากับเดวิดมีความคิดเห็นตรงกันหลายๆเรื่องเขากับเธอก็เริ่มรู้สึกดีๆต่อกันในขณะที่เธอก็อยากรู้เขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเขาเลยบอกตัวสูงผมดำมีเคราตาสีฟ้าและชอบใส่รองเท้าคาวบอยรุ่งเช้าหลังวาเลนติน่าซ้อมเปียโนเสร็จเธอก็กล่าวทักทายเดวิดแล้วหวังว่าจะได้เจอเขาเพราะเมื่อคืนคุยกันสนุกมากแถมเขายังรู้ด้วยว่าเธอทำงานอยู่ที่ไหน ดังนั้นเธอเลยเที่ยวสังเกตคนที่เข้ามาในร้านว่าหนุ่มคนใดมีรูปร่างหน้าตาเหมือนอย่างที่เขาบอกบ้างด้านวาเลนติน่าเธอเข้าใจผิดคิดว่าลูกค้าคนหนึ่งเป็นเดวิดเลยแอบส่งข้อความนัดหมายให้มาทานมื้อค่ำด้วยกันในขณะที่เดวิดก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบอกว่ารถถูกลากเลยอยากให้เขาช่วยกดเงินมาให้หน่อยตัวเองจะได้นั่งรถแท็กซี่ไปเอารถคืนแม้เขาจะปฏิเสธเพราะไม่ได้ออกไปไหนมากว่า3ปีแต่ด้วยที่เพื่อนตัดสายทิ้งไปก่อนเขาเลยต้องยอมออกมาแล้วก็เดินสวนทางกับวาเลนติน่าเข้าพอดีแต่เธอก็ดันทำส้มตกเลยไม่ทันได้สังเกตเห็นกันด้านเดวิดเขาถูกเพื่อนหลอกแล้วพาไปพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธุรกิจของเล่นโดยคนพวกนั้นต้องการขอซื้อสิทธิ์ในของเล่นทั้งหมดของเขารวมถึงผลงานชิ้นใหม่ที่กำลังทำอยู่ด้วยนั่นเลยทำให้เขาโมโหแต่พอถูกเพื่อนกล่อมนี่เป็นโอกาสที่เกมของเขาจะเข้าถึงเด็กทั่วโลกเขาก็เริ่มใจอ่อนพวกนั้นที่เห็นเขาลังเลเลยรีบหยิบตัวเลขมาให้ดูเพื่อให้ตัดสินใจง่ายขึ้นแต่กลับทำให้เขาโมโหแทนเพราะสนใจความต้องการและพัฒนาการของเด็กๆไม่ใช่เงินเลยไม่ตกลงแถมยังด่าพวกนั้นยกใหญ่เมื่อลูกค้ามาหาวาเลนติน่าที่ห้องเธอก็รู้สึกแปลกๆเพราะเขาทำตัวไม่เหมือนกับที่เคยคุยกันไว้ที่อยากอยู่แบบเงียบๆเธอเลยเริ่มเอะใจเนื่องจากหมอนี่พูดไม่หยุดแถมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอแล้วก็ทำวงดนตรีดังนั้นพอเธอได้ยินเสียงเปิดประตูที่ห้องของเดวิดเลยถามสรุปคุณไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันหรอกเหรอหลังวาเลนติน่าหาทางไล่ลูกค้าออกจากห้องได้ก็ไปชวนเดวิดคุยจนรู้เขาออกไปข้างนอกมาแล้วก็ไม่คิดจะออกไปอีกส่วนเมื่อคืนก็คุยกับเธอสนุกมากเลยอยากชวนเธอมาทานมื้อเย็นด้วยกันแม้เธอจะดีใจแต่ด้วยที่ผิดพลาดเมื่อกี้เลยคิดว่าการได้รู้จักกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วแม้เขาจะเสียดายแต่ก็เห็นด้วยกับเธอในเวลานี้วาเลนติน่ากับเดวิดย้ายเตียงมาใกล้ๆกันเพื่อพูดคุยและเล่นเกมทำให้ทั้งคู่มีความสุขโดยที่เดวิดก็ยังคงพัฒนาเกมส่วนวาเลนติน่าก็ฝึกซ้อมเปียโนอย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งวาเลนติน่าก็ตกใจที่ลูกค้าจอมจุกจิกที่เจ้าของร้านมาบ่นให้ฟังคือแฟนเก่าของเธอดังนั้นพอถูกใช้ให้ยกของไปเสิร์ฟเธอเลยพยายามหลบหน้าหลบตาแต่แฟนเก่าก็ยังเห็นเธอจึงต้องเข้าไปทักแล้วทำเป็นลูกค้าเหมือนกันซึ่งก็โชคดีที่ญาติมาเลยได้ญาติช่วยโกหกอีกแรงด้านเจ้าของร้านเมื่อยกเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วเห็นวาเลนติน่านั่งอยู่กับลูกค้าก็โมโหทว่าก็พอจะเข้าใจสถานการณ์เลยไม่ได้แฉเธอส่วนวาเลนติน่าพอเห็นญาติหลอกล่อจนพาแฟนเก่าออกจากร้านได้ก็รีบไปขอโทษเจ้าของร้านพร้อมกับระบายเรื่องของตัวเองให้ฟังที่รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณแฟนเก่าเนื่องจากถ้าไม่ได้เขาเธอก็ยังคงอยู่บ้านนอกแล้วไม่ได้มาออดิชั่นอีกอย่างถ้าออดิชั่นไม่ผ่านเธอก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะทำเป็นแค่เล่นเปียโนกับเสิร์ฟอาหารเจ้าของร้านเลยแกล้งแซวจะทำได้เหรอเพราะเธอเป็นสาวเสิร์ฟที่แย่ที่สุดเท่าที่เขาเคยจ้างมา ด้านเจ้าของร้านเขาให้กำลังใจวาเลนติน่าเธอไม่ได้ติดหนี้บุญคุณแฟนเก่าเพราะเธอเล่นเปียโนอยู่ก่อนแล้วและเธอก็เป็นนักสู้แค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วอย่าให้ใครมาควบคุมชีวิตอีกนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นครับหลังวาเลนติน่าฝึกซ้อมเพลงที่จะลงแข่งเสร็จเดวิดซึ่งชอบเพลงที่เธอแต่งก็ขอให้เธอเล่นและร้องเพลงนั้นซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่กล้าแต่พอถูกคะยั้นคะยอก็ยินยอมซึ่งมันก็ไพเราะและมีความหมายลึกซึ้งเขาเลยฟังอย่างเพลิดเพลินในขณะที่เธอก็มีความสุขที่ได้กลับมาเล่นและร้องเพลงของตัวเองวันต่อมาวาเลนติน่ากับเดวิดก็นัดกันทำอาหารนั่นเลยทำให้เห็นเขาเป็นพ่อครัวหัวป่าฝีมือเชื้อกาจซึ่งก็ตรงกันข้ามกับเธออย่างสิ้นเชิงหลังเดวิดและวาเลนติน่าทำอาหารเสร็จต่างฝ่ายก็ต่างเชื้อเชิญญาติและเพื่อนของตัวเองมาร่วมโต๊ะอาหารเพราะอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันทำให้เพื่อนกับญาติงุนงงแต่ด้วยที่เห็นทั้งคู่ดูมีความสุขเลยยอมทำอะไรเพี้ยนๆไปกับทั้งคู่ครับเมื่อทั้งหมดได้พูดคุยกันญาติกับเพื่อนก็มีความคิดเห็นตรงกันหลายเรื่องเช่นเดียวกับวาเลนติน่าและเดวิดดังนั้นจึงถกเถียงกันเรื่องความสัมพันธ์ของชายหญิงไม่จบไม่สิ้นเพื่อนกับญาติที่นึกสนุกเลยลองเดารูปร่างหน้าตาจากน้ำเสียงที่พูดคุยกันซึ่งเพื่อนก็เดาญาติผิดหมดในขณะที่ญาติกลับเดาเพื่อนถูกเป๊ะหลังวาเลนติน่ากรอกใบสมัครออดิชั่นเสร็จก็แวะไปดูแฟนเก่าฝึกซ้อมวงดนตรีเพราะกังวลกับการออดิชั่นเขาเลยเข้ามาทักทายพร้อมบอกจริงๆเขารู้อยู่แล้วเธอเป็นเด็กเสิร์ฟแค่ไม่เข้าใจทำไมเธอถึงต้องอายทั้งที่ยังสามารถไว้ใจและพึ่งพาเขาได้รวมถึงเขาก็พร้อมจะช่วยเธอทุกเรื่องเมื่อเดวิดได้ยินเสียงวาเลนติน่ากลับมาก็ทักทายเธอเลยขอให้เขาอยู่เงียบๆเพราะเธอเชิญแฟนเก่ามาดูเธอฝึกซ้อมเพื่อจะฟังความคิดเห็นว่ายังมีจุดไหนที่ต้องแก้ไข แม้เขาจะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ยอมส่วนแฟนเก่าเขามีของขวัญมาฝากวาเลนติน่าเดวิดที่ได้ยินเสียงเธอดีใจเลยแขวะโชคดีที่แฟนเก่าไม่ได้สงสัย ในขณะที่เธอก็เริ่มเล่นเปียโนให้แฟนฟังแต่แฟนก็ดูจะไม่ค่อยชอบจึงมาจัดนู่นจัดนี่ทำให้เธอรวนโดยที่แฟนเก่าก็เอาแต่บอกเธอทำได้ดีกว่านี้แน่เพียงแต่ไม่ใช่วันนี้เพราะมีหลายอย่างให้กังวลเกินไปเลยอยากให้หลังจบการออดิชั่นให้เธอกลับมาอยู่ด้วยกันเพื่อเขาจะช่วยดึงศักยภาพออกมาให้เต็มที่แต่เธอก็ปฏิเสธแฟนเก่าทว่าแฟนเก่าก็ยังจะกวนใจเดวิดที่โกรธเลยทำเสียงดังจนเธอต้องขอให้แฟนเก่ากลับไปก่อนด้านวาเลนติน่าเธอทะเลาะกับเดวิดเพราะการแสดงความหึงหวงของเขาแปลว่าไม่เชื่อใจเธออีกอย่างเธอก็ไม่ชอบให้ใครมาบอกจะต้องใช้ชีวิตยังไงเพราะเธออุตส่าห์ออกมาจากจุดนั้นได้แล้วจึงจะไม่ยอมให้เขามาทำลายมาลงแน่นอนเมื่อวาเลนติน่ามาทำงานก็บ่นเรื่องที่ทะเลาะกับเดวิดแต่ยายก็มัวสนใจเรื่องหนุ่มที่กำลังคุยกันว่าจะนัดเจอกันที่ไหนดีเพราะที่บ้านญาติก็ไม่สะดวกส่วนหนุ่มก็ยังอาศัยอยู่กับแม่เธอเลยแซวทำให้ญาติไม่พอใจแต่พอหนุ่มติดต่อมาก็รีบขอตัว ส่วนวาเลนติน่าเธอขอลาหยุดพรุ่งนี้เจ้าของร้านที่รู้เธอจะไปออดิชั่นเลยอนุญาตพร้อมบอกถ้าผ่านก็อย่าลืมเอาผ้ากันเปื้อนมาคืนด้วยเธอที่ได้รับกำลังใจเลยรู้สึกดีมากด้านญาติเธอพาหนุ่มไปปามกันที่ห้องของวาเลนติน่านั่นเลยทำให้เดวิดเข้าใจผิดดังนั้นพอวาเลนติน่ากลับมาและขอซ้อมเปียโนรอบพิเศษเขาที่โกรธเลยบอกอยากทำอะไรก็ทำเธอที่คิดว่าเขายังโกรธเรื่องเก่าเลยจะขอเคลียร์แต่เขาก็ไม่อยากคุยทำให้เธอรู้สึกแย่ทว่าพอเห็นผ้าพันคอที่ญาติทำตกไว้เธอที่รู้แล้วเขาเข้าใจผิดเรื่องอะไรเลยจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง หลังวาเลนติน่าถูกเดวิดตัดพ้อเธอที่รู้สึกแย่ก็บ่นทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดเพราะเมื่อบ่ายเธอไม่อยู่แต่ในเมื่อเขาไม่สามารถเชื่อใจใครได้เธอก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมเพราะคิดอยู่แล้วความสัมพันธ์แบบนี้คงไปไม่ถึงไหนด้านวาเลนติน่าเธอไปต่อว่าญาติที่ไปใช้ห้องของเธอโดยไม่บอกจนทำให้เธอกับเดวิดทะเลาะกันญาติเลยขอโทษแล้วจะไปอธิบายทุกอย่างให้เดวิดฟังแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะกำลังคิดอยู่ว่าจะย้ายออกญาติเลยบ่นเธอทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่อยากจะหนีความสัมพันธ์ใหม่เพราะกลัวกับอนาคตทว่าเธอก็เถียงกลับมันไม่มีอนาคตหรอกเพราะเธอไม่เคยเห็นหน้าเดวิดเลยด้วยซ้ำจังหวะที่ญาติกำลังคุยกับวาเลนติน่าลูกของญาติก็มาขอให้ส่งเข้านอนดังนั้นก่อนญาติจะกลับเลยหันมาเตือนสติสิ่งที่เธอกับเดวิดมีร่วมกันมันมากกว่าคู่รักหลายๆคู่ซะด้วยซ้ำไปในขณะที่เดวิดนั่งดูคลิปวิดีโอเก่าๆก็ทำให้รู้เขาหลงรักพี่สาวของเพื่อนแล้วพอโตขึ้นก็ได้เป็นแฟนกันเพียงแต่น่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างเขาที่ดูคลิปและรูปเก่าๆเลยเศร้ามากรุ่งเช้าเมื่อวาเลนติน่าเตรียมตัวไปออดิชั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่เดวิดออกไปหาเพื่อนเลยได้รู้ร้านของเล่นที่เขาร่วมสร้างขึ้นมากับเพื่อนกำลังเจอเจ๊งเพราะยุคสมัยเปลี่ยนไปซึ่งที่เพื่อนไม่ได้บอกก็เพราะอยากให้เขาดีขึ้นก่อนแต่นี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วด้านเพื่อนพอได้คุยกับเดวิดแล้วรู้เขาทะเลาะกับวาเลนติน่าก็แนะนำให้ไปง้อเพราะการที่เขาจะเจอผู้หญิงที่รับคนแบบเขาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกอย่างแม้เขากับพี่จะเคยเกือบแต่งงานกันแต่พี่ก็จากไปแล้วจึงอยากให้เขาเริ่มต้นใหม่เสียทีส่วนวาเลนติน่าเธอพบญาติพาลูกและเจ้าของร้านมาให้กำลังใจโดยที่แฟนเก่าก็เข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับคณะกรรมการก่อนที่จะถึงคิวของเธอเมื่อเดวิดมาถึงสถานที่ออดิชั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่วาเลนติน่าขึ้นเล่นเปียโนเขาที่เห็นเธอทำได้ไม่ค่อยดีเลยเดินไปที่ด้านหลังเวทีเพื่อจะพูดให้เธอโกรธแล้วเข้าถึงอารมณ์เพลงแม้จะสำเร็จแต่ก็ยังไม่ดีพอคณะกรรมการเลยเรียกลำดับถัดไป ด้านวาเลนติน่า เธอไม่ยอมลงจากเวที แล้วตั้งใจเล่นเปียโนอีกครั้ง เพียงแต่ไม่ใช่ของบีโธเฟน แต่เป็นเพลงที่เธอแต่งเอง นั่นเลยทำให้คณะกรรมการทึ่ง เพราะนอกจากเธอจะเล่นได้ดี ยังมีเสียงที่ไพเราะ เลยยอมให้เธอเล่นจนจบ หลังจบการออดิชั่น วาเลนติน่าก็วิ่งมาขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ เพียงแต่คณะกรรมการคงจะไม่เห็นด้วย ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริง เพราะหนึ่งในคณะกรรมการได้ตามมาบอก เธอทำให้ทุกคนเสียเวลา ทว่าแม้การออดิชั่นครั้งนี้ของเธอจะไม่ผ่าน แต่คณะกรรมการก็มองเห็นถึงพรสวรรค์ จึงมอบนามบัตรของโปรดิวเซอร์เพลงให้เธอ เพราะกำลังมองหานักร้องหน้าใหม่ คณะกรรมการที่ชอบในเสียงของเธอเลยมอบโอกาสให้ทำให้เธอดีใจมาก จังหวะที่แฟนเก่ามาปลอบวาเลนติน่าและบอกยังมีโอกาสน่ารออยู่ เธอก็บอกนี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ เพราะจริงๆแล้วเธออยากร้องเพลงของตัวเองมากกว่า เขาเลยบ่นเขาอุตส่าห์เอาชื่อเสียงของตัวเองมาเสี่ยง แต่เธอก็ทำเพียงขอบคุณเขาสำหรับที่ผ่านมา อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ชอบให้เขาเรียกเธอว่าฮัมมิงเบิร์ดน้อยด้วย หลังวาเลนติน่าขอตัวกลับไปหาเดวิด เพื่อนที่รู้แล้วว่าญาติจริงๆหน้าตาเป็นยังไงก็เข้าไปทัก พร้อมชวนให้มาทานไอศครีมกับเธอและลูก ซึ่งเขาก็ตอบตกลง เพราะตกหลุมรักญาติเขาให้แล้วนั่นเอง ส่วนวาเลนติน่ากับเดวิดเมื่อได้ปรับความเข้าใจกัน เขาก็สารภาพ ปกติไม่ได้ใส่รองเท้าคาวบอย แต่พอบอกเธอ วันนี้เลยไปหาซื้อมาใส่ เธอที่ขำแล้วอยากทุบกำแพงนี้ออกเลยเอาเมโทรนอมมาใช้ เขาที่ได้ยินเลยเอาอุปกรณ์จากเกมมาทุบตาม กระทั่งทำลายกำแพงลงได้ นั่นเลยทำให้ทั้งคู่มีความสุข เพราะได้เห็นหน้ากันเสียที อีกอย่างหลังจากนี้ก็จะได้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นความรักของพวกเขาได้อีกนั่นเอง สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของวาเลนติน่ากับเดวิดที่ทะเลาะกัน เพราะห้องของทั้งสองคนอยู่ติดกันเกินไป แถมกำแพงยังไม่ช่วยเก็บเสียง ทว่าสุดท้ายกลับกลายเป็นแม่สื่อ ชักนำให้ทั้งคู่มารักกัน แม้จะไม่เคยเห็นหน้าค่าตา หรือรู้จักชื่อกันก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Love Divided หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.9 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ